สวัสดีผมพบกันอีกเช่นเคยกับช่อง KhnMeuxng TOY นะคลิปนี้จะเป็นคลิป สุดท้ายนะครับของ เลโก้นินจานะผมที่ได้เกริ่นไปนะครับตอน ตั้งแต่คลิปแรกนะครับจนถึงคลิปสุดท้ายนะเพราะว่าที่ได้รีวิวไปผมตัวที่1นะผมเนี่ยสีดำสีแดงเขียวขาวเหลืองน้ำเงินเราก็ได้รีวิวไป ครบทั้งหมดทุกตัวนะครับสำหรับคลิปเนี่ยจะเป็นคลิปในการนำทั้ง6ตัวผมมารวมร่างกันแบบนี้ตามรูปเลยนะผม เดี๋ยวจะมาลองครับว่าเวลามัน รวมร่างกันแล้วจะเป็นยังไงผมเดี๋ยวเรามารวมร่างกันเลยผมก่อนแรกเราเอา ตัว นี่ครับ นินจาออกก่อนครับผม นี่ ที่หนึ่ง สอง สาม นี่ครับก็เอานินจา ออกมาก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะทำการรวมร่างนะผมทั้งหมด6ตัวนะผมเริ่มกันแรกนะครับนี่ครับเอาส่วนที่เป็น ลำตัวก่อนนะครับผมลำตัวนี่ครับจะเป็นตัวของสี ขาวนี่ครับ ลักษณะ เขาบอกว่าจะทำเป็นแบบนี้ครับผม ตัวปีก อันนี้ไม่แน่ใจจะอยู่ตรงไหนครับผมเดี๋ยวขออนุญาต ซูมดูแป๊บหนึ่งครับนี่จะเป็นลำตัวนะครับ ชิ้นส่วน ถัดมาจะเป็นชิ้นส่วนตรงนี้นะผม นี่ก็ ติดแบบนี้ ตรงนี้จะเป็นบริเวณหน้าอกนะครับก็ไม่รู้ว่า จะติด มันยังไงเนี่ยผม ลงด้านล่าง น่าจะ แกะส่วนนี้ออกครับ นี่ ลักษณะน่าจะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็จะเป็น ส่วนเนี่ยจะเป็นส่วน เหมือนจะอยู่ทางด้านหลังครับ นี่มันจะต้องแกะออกมาครับ เนี่ยแกะแบบนี้เท่าที่ดูในรูปนะครับผมส่วน อันนี้จะเป็นแขนนะครับผมนี่เป็นแขน นะครับก็แขนเนี่ยจะเริ่มกันที่ตัว สีดำนะครับผมนี่สีดำตรงนี้ ก็จะเป็นแขนด้านนี้ผมก็เสียบเข้าไปแบบนี้ครับ นี่ ถัดมาที่2นะครับจะเป็นเนี่ยตัว สีเขียวเราจะเป็นแขนทางด้านขวาครับ นี่ก็ทำการ เสียบเข้าไปเลยครับผม นี่ครับก็ ลักษณะจะเป็นแบบนี้แล้วก็ส่วนของลำตัวเนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจนะครับจะประกอบยังไงแต่ว่าเนี่ยจะเป็นขา เนี่ยจะยึดกับตัวมันจะมีจอยมาให้นะครับนี่ ตัวนี้ น่าจะยึด นี่ครับลักษณะขาก็ จะยึดเข้าไปแบบนี้ครับ นี่แบบนี้ ขายึดไปแบบนี้สองข้างนะผมก็ยึดไปเลยเหมือนกันครับ ทางด้านหน้า นี่ครับลักษณะขาแต่ว่า ส่วนลำตัวเนี่ยตอนนี้ก็ยังงงอยู่ครับว่า จะติดยังไงนะผมมันจะติดในลักษณะ อ๋อนี่ครับผมมันจะมีตัวยึดครับผมนี่ตัวยึดตรงนี้ ก็ทำการเสียบเข้าไปเลยครับ นี่ ก็จะได้เป็นหุ่นยนต์แบบนี้ครับโอ้โหตัวก็ ลักษณะก็ ประมาณนี้เลยสำหรับหุ่นยนต์ แล้วก็นำตัวนี้ครับ ติดไปบริเวณตรงกลางครับผม นี่แบบนี้ เนี่ยก็ ทำการประกอบผมเสร็จสิ้นแล้วก็ตัวด้านล่างใช่ไหมครับก็นี่ครับจะ ให้ดูแล้วกันนะผมตัวด้านล่าง นี่ครับผมส่วนตัวด้านล่างเนี่ย มันจะเป็น2ตัวนะผมนี่ขออนุญาตนำออกก่อนแล้วกันครับ นี่ครับก็ตัวเนี่ยจะอยู่ทางด้านบนนะผมส่วนตัวปีกนกครับ นี่ครับผม นี่ก็จะเป็นตัวด้านล่างนะผมก็จะประกอบกันก็จะลักษณะนี้ครับนี่ครับในกล่อง ก็จะมี2แบบใช่ไหมครับนี่จะเป็นหุ่นยนต์เนี่ยหุ่นยนต์จะมีทางด้านซ้ายนะครับจะประกอบประมาณนี้ครับส่วนที่2นี่จะเป็นในส่วนของตัวยานที่เป็นนกกับด้วงนะผมมารวมร่างกันนะครับก็จะประมาณนี้ก็สามารถที่จะนั่งไป ตัวนินจาสามารถ เข้าไปนั่งได้นะครับส่วน ตัว ที่เป็นหุ่นยนต์เนี่ยก็สามารถเข้าไปยืนอยู่ได้เพียง1คนเท่านั้นนะครับก็ ให้เลือกมาแล้วกันนะเอาเป็นตัวสีอะไรดีครับก็ ขออนุญาตเลือกเป็น นี่ครับตัว สีเขียวแล้วกันนะผมก็ นำไปยืนได้เลยครับผม นี่ มือก็จะ จับ คันบังคับแบบนี้ครับผม นี่ ก็ถ้าเรารวมร่างเสร็จแล้วก็จะได้เป็นหุ่นยนต์ ลักษณะ ประมาณนี้เนี่ยผมความสูงมันจะมีเป็นชิ้นส่วนนะผมที่ให้มาตรงเนี้ยอันนี้คือเราสามารถใส่ บริเวณตรงด้านข้างได้นะครับผมแต่ว่า ใส่ได้เพียงข้างเดียวนะผมอีกข้างเนี่ยมันจะติดเกาะขานะผมก็ขออนุญาตถอด ออกมาแล้วกันนะครับผมเนี่ยก็ ทำการประกอบให้ดูแล้วสำหรับตัวหุ่นยนต์เลโก้นะผมที่รวมกันแล้ว6ตัวนะครับก็ ถามว่าใหญ่ไหมก็ค่อนข้างจะใหญ่นะผมเดี๋ยวจะวัดความสูงให้ดูแล้วกันนะครับว่ามีความสูงเท่าไหร่นะครับสำหรับตัวหุ่นยนต์นะครับผมก็อยู่ที่ ถ้ารวมเข่าด้านบนนะครับอยู่ที่20 เซนนะครับผมส่วนนี่ครับตัว ด้วงกับนกรวมกันก็อยู่ที่7 เซนนะครับก็ ถือได้ว่า ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับผม ในคอลเลกชันแบบนี้ผมใครที่สะสมครบแล้วก็มาบอกกันได้นะครับผม ถ้าอยากให้ครบเนี่ยยังไงก็น่าจะเหมาแผงนะผม แต่ว่าแต่ละแผงเนี่ย มันจะได้ไม่ครบนะครับอย่างน้อยเนี่ยต้องซื้อทั้งหมด2แผงครับถึงจะได้ครบนะครับผมนี่ก็ ประมาณนี้ครับสำหรับตัวนินจานะครับผม ทั้งหมดก็ยืนนอนแบบนี้ก็คลิปนี้ก็น่าจะ มีเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ผมไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปหน้านะครับ จะได้เลโก้ตัวอะไรกันมาก็มาคอยติดตามชมกันแล้วกันนะครับน่าจะไปหามาน่าจะประมาณ น่าจะเจอกันหลังปีนะหลังปีใหม่นะครับผมก็ไว้คอยติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ คงต้องลากันไปเพียงเท่านี้นะครับก็ไปแล้วผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ